I've been alone for what seems like forever. Try to hold it together, but I'm losing my grip. I need someone who can make me feel better. Wrap me up in a sweater, treat my pain with a kiss. Then suddenly you are here.
วันนี้น้องคนไทยจะมาช่วยทำงานบ้านนะคะ เดี๋ยวก็เตรียมอุปกรณ์ให้เขาค่ะ น้ำยาทำความสะอาดต่างๆ คือบ้านเราค่ะขนแมวเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องให้ลุมบ้าค่ะช่วยแบบดูดไปก่อนนิดนึง แล้วทีเนี้ยเราต้องมาดูดฝุ่นตามอีกทีนึงค่ะ ไม่งั้นแบบไม่ไหวอะค่ะ เยอะจริงๆ เปิดทีวีมาเจอเขาบอกว่าตอนนี้คนญี่ปุ่นนะคะเลี้ยงแมวมากกว่าเลี้ยงหมาอีกนะคะ เพราะว่าแมวเลี้ยงง่าย มาเก็บแมวเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาทำความสะอาดจะได้แบบทำง่ายๆ ไม่มีแมวมากวนค่ะ หนูมาม่าเพิ่งเก็บหนูเข้าไปหนูออกมาอีกแล้ว โอเคแต่ไม่เป็นไรหนูออกเล่นก็ได้ลูก โอ้ย ลูกหมู เข้าห้องลูก ไปเตรียมตัวอยู่ในห้องนะคะ นะ เดี๋ยวเขามาทำความสะอาดแป๊บนึงแล้วค่อยออกมา รู้เปล่า รีวายครับ ต้องทักทายกันอย่างนี้ทุกวันเนาะ ใช่ไหมครับ น้องรีวายเนี่ยนะคะ เขาจะได้ไปอยู่จังหวัดจิบะค่ะ ก็กว่าจะย้ายก็นู่นเดือนพฤษภาเราก็จะได้เล่นกันอยู่นะคะ
Wish I had a girl like you and I wish you could be real, but you're not really here.
น้องเขามาถึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเขามาทำความสะอาดแล้วเราก็มาเริ่มทำงานกันได้ค่ะ วันนี้ก็จะแบบฝนตกนะคะ เลยตอนแรกว่าอยากจะแบบไป ดูซากุระสักหน่อยสวนแถวๆนี้ไม่ไกลไปมาจะไปไม่ได้แล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวฝนจะเริ่มตกทั้งวันเลยค่ะ ก็ทำงานวนไปนะคะ เคลียร์งานให้เสร็จเพราะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวเด็กเขาเปิดเทอมแล้ว จะไม่มีเวลาพาไปเที่ยวเล่นแล้วนะคะวันธรรมดา
Head everywhere. Where did you come from? I'm wondering. Baby, are you made up of for real? Say, can you feel?
เมื่อวานยังแบบเป็นเล็กๆนะคะ วันนี้พัฒนาใหญ่ขึ้นค่ะ รางรถไฟ น้องเขาเอาก๋วยเตี๋ยวมาฝากด้วยนะคะเนี่ยโหมีเส้นมาม่ามาให้เออเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะเดี๋ยวอันนี้ต้องเอาไปลวกแล้วก็ นี่ค่ะมีแก้วมังกรมาให้ดูชิมกันด้วยนะคะเนี่ยโอ้โห แล้วก็จะเป็นแบบน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปที่น้องเขาต้มมาให้ค่ะ ใส่กับถั่วงอกนะคะแล้วก็ หอมซอย อันนี้เดี๋ยวเอาไว้กินกันค่ะ
Then suddenly you are here inside my head everywhere. Where did you come from? I'm wondering. Baby, are you made up of for real?
เดี๋ยวบีกับลีนาจะออกไปซื้อของกันนะคะ แล้วเรโอริคุก็อยู่บ้านกับป๊าป่าค่ะ
にゃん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 。
เรามาที่ร้าน Gu กันค่ะ มาซื้อเสื้อนะคะ
こちらないよ。あらら。何これ、可愛くないよ。透明だよ。透明か、これ。
นี่นะชอบอันนี้เหรอ
うん、可愛いよ。
อ๋อ
Showed me what love could be like. What can I say? What can I say? I know it sounds like I'm crazy, but I need to believe in you to get through my life.
Gu นี่เสื้อผ้าเขาจะแบบ
かわいい。
เรียบๆนะคะ ใส่ได้ทุกฤดูกาล แล้วก็ราคาค่อนข้างจะย่อมเยาด้วยค่ะ คือจะเป็นเสื้อแบบเรียบๆอะค่ะ สีเรียบๆ ไม่ค่อยมีลายมีอะไรกับเขา ใส่ได้ตลอดเรื่อยๆ มีตั้งแต่ไซส์ทารกเลยนะคะ หกสิบเจ็ดสิบเนี่ยค่ะ แล้วนี่ลดราคา ถ้าลดราคาก็จะแบบ ร้อยกว่าบาท สองร้อยอะไรอย่างเงี้ย เอ้า อยู่ดีไปหยิบเข้ากระเป๋า เข้าตะกร้าเลยเหรอ ยังไม่ได้ทันดูเลยมัมม่า ไซส์ร้อยสามสิบกระโปรงนะอันเนี้ยลูก
みんなこれ。
ลิ ลิน่า ลิน่าอยากได้แจ็คเก็ตยีนเหรอลูก จะใส่อันนี้เหรอ เรื่องของเรื่องคืออะไรรู้ไหม ถ้ามัมม่าซักแล้วมันจะแบบต้องรีดอะ <laughs> ต้องหาเสื้อที่แบบไม่ต้องรีดอะ
Girl like you, girl like you. If I'm gonna get With a girl like you, girl like you, girl like you.
อุ๊ยอุ๊ยลดราคาลดราคาสามร้อยเก้าสิบเยนเหรอไม่ไม่อันนี้ลูกอันนี้สามร้อยเก้าสิบเยน
見て。ふわふわ。
เป็นเสื้อสำหรับตอนหน้าหนาวร้อยสี่สิบนี่นะซื้อเก็บไว้ไหมใส่ปีหน้าได้
何？
ร้อยสามสิบเยนซื้อเถอะเนี่ยเหลือสามร้อยเก้าสิบประมาณสักร้อยนิดๆอย่างเงี้ยค่ะซื้อไปไว้ใส่หน้าหนาวปีหน้าเอ้ยปีนี้ค่ะหน้าหนาวปีนี้คือจริงๆมามาเลือกซื้อเสื้อตนเองนะเนี่ยกลายเป็นว่านี่นะเลือกใหญ่เลยอ่ะโอ้น่ารักน่ารักนี่นะมีแมวด้วยอ่ะลูก
猫。
อืมตัวนี้ไหม
あー、だここれ。
ลองเทียบกับตัวดูสิลูก
うん。
อ่ะหอยน่ารัก
Gonna get with a girl like you, girl like you, girl like you. If I'm gonna get with a girl like you, girl like you, girl like you. If I'm gonna get with a girl like you, girl like you, girl like you. I don't wanna
これ、
ไม่เอาอ่ะมันไม่มีแมวอ่ะ
かわいい。うん、猫ないよ。ママ、この服使い。
เออชุดนอนนี่น่ารักเนาะ
この服。
อันนี้ของของผู้ใหญ่อ่ะลูก
あ、ママ、これはい。
เบอร์เอ็ม เบอร์ เอ็ม ของผู้ใหญ่
うん。
I've been alone for what seems like forever. Try to hold it.
これは。
อืมมันสูงอะค่ะมะหม่าจะเจ็บเท้า
うん。
อืมมะหม่าเลิกใส่แบบมีส้นมาตั้งนานแล้วนะคะ
うん、じゃあどれ？
อ๋อวันนี้ชุดนี้น่ารักเหรอใช่กางเกงสีเหมือนหนูไงสีชมพูนี่ค่ะนี่นะสีชมพูสีขาวแล้วกันมันถึงใส่ได้กับกางเกงหลายสี
ちっちゃー。んん
นี่
さん。
ครีมอายแชโดว์เหลือร้อยเก้าสิบเยน
あ、これこれ。これ買って。
ถูกเกินไปไหมซื้อไปเล่นๆแล้วกันเนาะ
これは？これこんなピカピカ。
ลิปก็เหลือร้อยเก้าสิบเยนนะคะนี่ซื้อเลยละกันไม่ได้ใช้แน่ๆเพราะว่าแบบใส่หน้ากากแต่ก็ซื้อไปก่อนปาไปจ่ายเงินกันอันนี้คือต้องจ่ายเองนะคะทำเอง
Fade away, fade away. Every day you're not with me. Baby, now that you showed me what love could be like, what can I say? What can I say? I know it sounds like I'm crazy, but I need to believe in you to get through my life. Then suddenly you are here inside my head everywhere.
Where did you come from? I'm wondering. Baby, are you made up of for real? Say, can you feel what I feel? 'Cause I can't tell if I'm just dreaming. I wish I had a girl like you and I wish you could be real, but you're not really here. And I, I don't wanna wake up without you, but tonight is gonna have to do. If I'm gonna get with a girl like you, girl like you, girl like you. If I'm gonna get with a girl like you, girl like you, girl like you. If I'm gonna get with a girl like you, girl like you, girl like you.
เราก็ขึ้นมาที่ร้าน Shimamura กันต่อนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นแบบร้านเสื้อผ้าทั่วไปที่คนญี่ปุ่นนิยมซื้อกันมากค่ะ เรียกได้ว่ายอดขายร้านเนี้ยค่ะเยอะกว่ายูนิโกลค่ะ ที่นี่ก็คือแบบเสื้อผ้าราคาย่อมเยามากค่ะ
Are you made up of for real? Say, can you feel what I feel? 'Cause I can't tell if I'm just dreaming. I wish I had a girl like you.
ก็น่ารักอยู่ค่ะ
でっかい。
อ่ะลองใส่ดูสิคะมันพอดีไหมอะ
ちょうど入る。
เออพอดีเลยอะหันหลังดิคะ เออเออน่ารักน่ารักพอดี คือคนญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาจะใส่เสื้อกันแบบเรียบๆนะคะเสื้อตัวใหญ่ๆไม่ใส่เสื้อรัดๆนะคะถ้าใครใส่เสื้อรัดนี่รู้เลยว่าเป็นชาวต่างชาติ นี่ค่ะคือถ้าอยู่ญี่ปุ่นจะต้องใส่อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นแบบธรรมดาๆที่เขาใส่กัน
キャンディー。
ไหนคะนี่เสื้อลายอะไรลูก
キャンディーついてる。
โอ้น่ารักจริง หลักการซื้อเสื้อของเรานะคะก็ง่ายๆค่ะเลือกผ้าที่แบบว่าไม่ต้องรีดนะคะเพราะเราไม่รีดผ้า นี่เป็นเสื้อแบบเก๋ๆโนคิทาโร่ค่ะคือชอบเรื่องนี้มาก แล้วแบบ อายุเยอะแล้วนะคะแต่เราก็ยังอยากจะใส่เสื้อเด็กๆ <chuckles> วัยรุ่นๆ
スヌピスヌピスヌピ
นี่มัน คือมันแบบเป็นเสื้อผู้ใหญ่คิตตี้ผู้ใหญ่ที่มีความเป็นแบบก็ผู้ใหญ่ใส่ได้สบายๆค่ะน่า
スヌピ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 
รัก
スヌ
ๆโอ้น่ารักมากอะอันนี้คือเสื้อสไตล์มะหม่ามากเลยอะ
こうやって入る。
ใช่ แต่แบบ คิดหนักอยู่นะเนี่ยถ้าเป็นมะหม่าอายุสักยี่สิบกว่ามะหม่าซื้อแล้วอะ
かわいい。ママ買って。
มะหม่าใส่ตอนนี้มันจะยังได้อยู่หรือเปล่า
めっちゃかわいい。
แต่เราก็ไม่ไม่ได้ใส่ใจในอายุของเราเท่าไร เราอยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ
ママ黄色とか。ママ黄色うさぎ。
คือจริงๆอะชอบเสื้อสีดำนะคะแต่ตั้งแต่เลี้ยงแมวมาก็เลิกใส่สีดำไปเลย
ママ、リナはどこのもママ、リナはどこの
เด็ก เด็กผู้หญิงญี่ปุ่นก็เขาจะใส่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เด็กมัธยม เด็กประถม
ないね。たくさん。
อุ๊ย เสื้อเด็กน่ารักมากเลยค่ะเสื้อข้าวปั้นน่ะ
そんな入れない。
โอนิกิริ อุ๊ย นี่ดูสินี่นะ ถุงเท้าโอนิกิริด้วยอะ ทุกตัวเป็นตัวโอนิกิริหมดเลยอะ
え、やばい、こんな小さい。
นี่ถ้าแบบเด็กๆเขายังเล็กๆอยู่นี่คงซื้อไปแล้วนะคะเนี่ย ชอบสไตล์เนี้ย น่ารักสุดๆเลยแบบเนี้ย เออ อันนี้แบบแบรนด์นี้ดูดีมากอะ ชอบหมดเลย โอ้โฮ น่ารักมาก สีก็ใช่ โอ้โฮ
ママ。
ลีนะ มาม่าชอบตัวเนี้ย แต่ถ้ามันเป็น ร้อยสามสิบ ถึงจะซื้ออะ อันนี้ชอบเองนี่นะ ไม่ได้ชอบด้วยนะคะ อุ๊ยมันเป็นชุดอะลูก
入れない。
ดูสิ
入れない。
เซ็ตต่อ โอ๊ย เสียดายจังเลย กางเกงก็น่ารักมากเลยค่ะ
え？
เป็นของ อิลาสโต เอโกเนโกะ ที่ชอบสุดๆอะค่ะ
いら
อุ๊ย มันแบบเป็นเซตอย่างเงี้ยเลยค่ะ ได้สี่ชิ้นด้วยอะ คือไซส์ ร้อยยี่สิบ นี่นะใส่ได้นะคะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ซื้อเผื่อ ซื้อละกัน ไหนๆได้สี่ตัวแล้ว นี่นะซื้อเลยค่ะ เอาตัวนี้ คือเสื้อเด็กผู้หญิงก็แบบน่ารักเยอะมากค่ะ ราคาไม่ได้แพงด้วยนะคะ พวกนี้แบบราคาสักหลักร้อยค่ะ ไม่เกินสามร้อย
いらない。あ、あ、いらない。ママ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 。
และคือแบบเป็นคนชอบอนิเมะอะค่ะ โดยเฉพาะเรื่องนี้ นัตสึเมะยูจินโจ
大嫌い。
อุ๊ย
ち
แล้วแบบมีเสื้อตัวเหมียวเซนเซ
ちよよ。
เนี่ย หมวก อุ๊ย ชอบเลยอะ
ね、わかるわかる。
ใช่ไหม หมาชอบมากเลยอะเหนียงเซนเซเนี่ย
うん、これもわかるわかる。
เราจะใส่ตัวนี้เราก็จะกลายเป็นแบบเสื้อคุณแม่โอตาคุ
顔見、ママ、この子顔見えない。この子死んでるよ。
อันนี้เสียดายนะคะ เป็นสีดำค่ะ เสื้อเหนียงโกเซนเซ ไม่เอาสีดำ อดเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าแน่
Girl like you, girl like you, girl like you. If I'm gonna get with a girl like you, girl like you, girl like you. If I'm gonna get with a girl like you, girl like you, girl like you. I don't wanna wake up without you, but tonight is gonna have to do. If I'm gonna.